ความเดิมตอนที่แล้วชายหนุ่มหกคนที่ต้องเข้ามาติดอยู่ในป่าพร้อมกับปีศาจตัวอะไรก็ไม่รู้ที่จะต้องพยายามซ่อมรถเพื่อหาทางออกแต่หัวห้องก็คือไอ้บูมดันปรับระดับเป็นยากสุดทำให้ไม่มีใครสามารถออกไปจากป่าแห่งนี้ได้รวมถึงมีเพื่อนโง่อยู่ในทีมด้วยนะ
ไปพี่เราไปลุยกันต่อดีกว่า
ไปไป
เราแม่งเล่นกันแบบรุ่นครู
ไอ้เหี้ยมึงมึงเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ที่พูดนั้นคืออะไรวะ
ไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็น
เราเรามีเหยื่อไปแล้วพี่เรามีเหยื่อไปแล้ว
กูไม่เห็นเกมกูไม่เห็นเลย เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยกูเหยียบกูเหยียบกูรูด
ระวังนะพาสุระวังระวังพาสุ
ตอนนี้น่าจะเคลียร์แล้วเนาะ
ตอนนี้เขียนอะไรตอนนี้
ไอ้พี่ พี่มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้กู
มันวิ่งไปหามันวิ่งไปหามึงแล้ว
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้
เราไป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 
ไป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 
ซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะกลับมาลองพยายามนะครับเอาตัวรอดชีวิตในป่าแห่งนี้พร้อมกับสัตว์ประหลาดที่มองไม่เห็นแน่แต่ได้ยินเสียงได้ดีเอาละสำหรับวันนี้เราจะลองหาวิธีเอาตัวรอดออกจากป่านี้ให้ได้ใครที่ไม่ว่างฝากตบไลค์ให้สักคนละครั้งจะขอบคุณมากๆนะครับเกมนี้ไม่น่ากลัวเลยฮะน่ากลัวกว่าผีก็คือเพื่อนเนี่ยแหละผมว่านะครับไป let's go ครับ
ฮาร์ดอันแรกวิ่งไปวิ่งมาเลยโคตรเหี้ยเลย
แต่กูหาเหี้ยผีมันโคตรเหี้ยอะไรมันทำเหี้ยอะไรเลยมันชิบหายไปหมดไปหมด
ถ้าชีวิตจริงเกิดงี้แล้วตีหกคนนี้เยี่ยไม่รอดเนี่ย
กูตบไปก่อนเลยกูตบไปคว่ำเลย
กลับขึ้นรถ
ไอ้เหี้ยเป็นอย่างนี้ชีวิตจริงกูแอบเป็นหินนอนไปนอนใต้เตียงเลย
เอาล่ะวะ
เราจะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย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 
ใครกด เฮ้ย
เอากดผิด
ใครกด
แล้วก็สูญเสีย
ใครกดอะไร
เฮ้ยทุกคนกูเป็นมือปืน
ใช่พี่ผมก็เป็นมือปืน
โอ้
กูเป็นควิกแฮนด์
เพิ่มเพิ่มกระสุนด้วย
แล้วก็เป็นช่างซ่อม
ผมเป็น
โอ้กูเปิดมามี <laughs> เปิดมามีไอ้เหี้ยนี่เลยสัตว์หุ่นไล่หุ่นหุ่นไล่หุ่นไล่กา
กูมีกระสุนเยอะกว่าคนอื่นเว้ย
ติดตัว
เฮ้ย
แล้วก็ damage เพิ่มขึ้นสองเท่าแล้วอะไรเพิ่ม
นี่นี่พี่ของที่ต้องใช้
มึงอย่าลืมมึงอย่าลืมว่านี่เล่น hard นี่เล่น hard ทุกคน
กุญแจกุญแจหนึ่งแบตเตอรี่หนึ่ง
ล้อ
เอาไงดี
กูไปละ
สาม
ล้อสามน้ำมันหนึ่ง
โอเค เอาไงดีพี่
แล้วไปกับใครอ่ะมึงจะไปกับใครทีนี้ไปกับใครไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
ไปคนเดียว
เอ่อในฐานะที่ผม
เหี้ยใครวิ่งผ่านอีกาวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะอ้ำเหรอ
ผมดิพี่อ้วนๆนี่ใครอะ
งั้นเรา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 สี่คนไปด้วยกันดีกว่าไป
ได้เลย
ได้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูโซโล่เดี๋ยว
เดี๋ยวกูโซโล่เดี๋ยวเดี๋ยวกู
เฮ้ย
อ๋อ
โซโล่เดี๋ยว
เออ
โอเคได้พี่
เฮ้ย
เอ้ยมึงมึงใช้คำว่าโซโล่เดี่ยวเลยนะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยถ้าโซโล่อาจจะมีโอกาสรอดอยู่นะพี่มันหลบง่าย
เอ้ยว่า
โซโล่เฮ้ยเฮ้ยแม่งเอ้ย
บอยว่าแต่
Solo Leveling เหรอ
วิ่ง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 มาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาหาใครวิ่งมาหาใครวิ่งมาหาใคร
ออก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่เลย
นั่ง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 
เฮ้ยโอ้โห เหี้ยร้อยเมตรชาย
ปากกูแน่
เฮ้ยแล้วแม่งร้อยเมตรชายเหี้ยเลย
เข้ามานะปลาหิน
เฮ้ยอูเซียนโบอูเซียนโบวิ่งเร็ว
แต่เรา รีบค้นบ้านก่อนนะ
ไม่เป็นไรเวเวลาเวลาไม่จำกัดเล่นเลย
ไหนพะ หลังข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อ๋อส่องเฮ้ยเดี๋ยวนะส่องไฟแล้วมันไปเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยกูมีกุญแจรถทุกคนกูมีกุญแจ
หรือไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
รถ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
กูปากูปาหินใส่พระสุก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกูเปิดทีวีนะกูล่อมันให้ทุกคน
โอเค เกิดเฮียเลยพี่
กูกูมีเทคนิคด้วยมามาหน้าบ้านมาหน้าบ้านมาหน้าบ้านเดี๋ยวกูทำให้
เออมามาอยู่มาอยู่มาอยู่
มามาอยู่พี่
เดี๋ยวกูล่อมันเองทุกคน
โอเค
เฮ้ยใคร
เสียงทีวี
เอ่อ
เปิดทีวีในบ้านเนี่ย
กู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 ล่อมันกูล่อมัน
บ้านนี้เหรอ
ไอ้บูมนิ่ง
กูล่อมัน กูล่อมันมึงพวกมึงเดินไปเลยมันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยิน
ใจเย็น ใจเย็นกูกูกูจะตั้งนี้ไว้
ตั้งหุ่นไลกาใช่ป่ะ
เดี๋ยวนะ โอ้
โอเคถ้ามันมาหน้าบ้านมันจะขึ้นบ้านมันก็ต้องขวิดหุ่นไลกาก่อนใช่ป่ะ
มันจะต้อง
เงียบใช่
น่าน่าจะ
ใช่
ไอ้กูเจอแบตเตอรี่กับกุญแจเฮ้ยชนะละ
น่าจะ
เฮ้ยจริงดิ
เดี๋ยวรอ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 ด้วย
ชนะละ
รอรอรอ
เราจะชนะเหรอ
รอกับน้ำมัน
อ๋อ
ล้อมึงต้องไปดูที่โรงรถเว้ย
บ้านนี้คนมันนะ
มึงต้องไปดูที่โรงรถมันเป็นล้อวางอยู่เว้ย
มันจะวิ่งเข้ามาในบ้านกันไหมเนี่ย ใครใครไฟฉายใครไฟฉายจะหมดปะ
อย่าเหยียบหมีนะอย่าเหยียบหมีนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับไปใส่รถก่อนนะ
อ๋ออยู่นี่กันหมดเลยโอเค
ไอ้เหี้ยมึงดูตุ๊กตากล่องตุ๊กตานี่น่าโคตรเหี้ยเลย
เออกูโดนมันจ้าเอ๋เมื่อกี้กูตกใจที่หายเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาแน่เว้ยเดี๋ยวมันมาแน่
แล้วไหนแล้วไหนบอกจะแยกกันวะ
ระวังนะไอ้รอบเมื่อกี้กูวางกับดักไว้แม่งวิ่งผ่านเฉยเลย
ไป
นี่ไง
มันไปยังมันไปยังมันไปยัง
ไอ้กูกูกูซ่อมแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะ
มันไปยัง
ไขกุญแจไปเลยได้ไหม
โอ้น้ำมัน
เฮ้ยเฮ้ย มันจะอยู่ในบ้านนะมันอยู่อยู่ในบ้าน
ฮะ
กูปาหินใส่ใคร
ไอ้เหี้ยวิ่งผ่านหลังกูไปเลย
ตึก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 
ใครใครใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อเวลาพวกมึงได้อุปกรณ์พวกมึงเอามาใส่รถได้เลยนะ
รับแทนกูทีรับแทนกูที
โอ้โห
พวกมึงดูสนุกกันจังเลยกูไม่เห็น
ออก
ใครโดนใครโดน
โดนเลยเลย
มาจากบ้านนี่
ใครโดน
ผมยังผมโดนแต่ผมยังอยู่ผมกด บีไปแล้ว
ไอ้ไอ้อ้ำไอ้อ้ำตัวไหนไอ้อ้วนนี่ใช่ไหม
กดแฟลชไปแล้ว ตัวนี้ไงอ้วนๆอ้วนๆนี่ไง
มันวิ่งออกมาแล้วมันวิ่งออกมาแล้ว
อ้ำตรงนู้นมีมีไฟฉายไฟฉายเอ้ยมีแบตมีแบต
ไปแล้วไป
ไม่ไม่ตรงนู้นนะสายมือเห็นเปล่า
โอเค
มันมาหากูแล้วมันมาหากูแล้วมึง
เออ
หุ่นไล่กามีประโยชน์
ไปกันเดินผ่าน
ต้องต้องปาหินใส่หุ่นไล่กาเว้ย
เออต้องปาหินใส่ไว้ได้ผลได้ผล
ไปเห็นไป
มันอยู่ข้างกูเลยมึง
ชั้นสองขึ้นไงวะ
กูกูเติมน้ำมันกูกูเติมน้ำมันแล้วนะ
มันอยู่ข้างกูต่างหาก
เหลือเหลือแค่ล้อนะเหลือแค่ล้อนะ
อ่ะ
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว
เฮ้ยผมได้ล้อมาหนึ่ง
ไปแล้วมันโกรธมากมันโกรธมากมันมาหาพวกมึงแล้ว
ขึ้นมาเร็วไอ้อ้ำขึ้นมาเร็ว
มันโกรธมาก
มันโกรธมาก
ไปหินเลยมัน
พี่เราเปิดเปิดเกะดูหาของ
เออมันมันไม่อยู่หน้ารถตอนนี้
ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วพี่
ตัวทีตัวทีตัวที
กดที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 
ไอพี่มึงไปเจอล้อรถตรงไหนวะในพัดแล้วอ่ะ
เออมันอยู่โรงรถเว้ยมึงต้องไปที่โรงรถอ่ะ
เฮ้ยกูได้กูได้กุญแจรถ
ไอ้กูใส่ไปแล้วกุญแจรถกูใส่แล้วกุญแจแบตเตอรี่ใส่ครบแล้วเหลือแต่ล้อรถล้อรถ
ล้อรถบัน
เดี๋ยวรถโอเคโอ
น้ำมัน
พอ
เค
ล้อรถกับน้ำมันเว้ย
ล้อล้อรถอยู่ในเกม
เฮ้ย
พี่หยุดเปิดแล้วทีแล้วไปหาล้อรถ
สุด สุดสุดยอดเลยว่ะกูปาหินตรงไหนมันวิ่งตามหินกูกูปามันล่อเหมือนหมาอะไรเงี้ย
เหรอ
ล้อล้อกับน้ำมันนะที่เหลือครบแล้วกูใส่ไปแล้ว
พี่เจมส์
ฮะ
ล้อรถมันคงไม่อยู่ในเกมมั้ง
ไอ้ยแซวกูดิ
ไอ้กูเจอหนึ่งล้อกูเจอหนึ่งล้อกูเจอหนึ่งล้อ
เฮ้ยไอพีมันมีประโยชน์อ่ะ
เออมึงมึง มึงมึงเก็บมึงเก็บแล้ว
กูกูทำงานคนเดียวเลยอะกูทำงานคนเดียวเลย
มึงมึง มึงมึงเก็บแล้วเอามาวางไว้เลยกูกูเติมน้ำมันให้เรียบร้อยแล้ว อย่าปาหินดิ
พี่เจมส์
ไอ้เหี้ยเล่นเล่นอย่างนี้แล้วมาบทไม่ชนะไอ้ควาย
เออไอ้ควายไอ้ควาย
อย่ากูปาอะไรมึงไหมฮะ
ขอโทษขอโทษ
ไอ้กูเจอล้อนึงละเหลือเหลืออีกสองเหลืออีกสอง
ว้าว
เฮ้ยผมเจอล้ออีกล้อหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบกลับไป
โอ้ โอเค
ชนะแล้ว
ชนะแล้วเหรอชนะแล้วเหรอ
ชนะแล้วเอ้ย easy ยังวะ
โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้เราก็ทำกันได้นี่นะ
เฮ้ยอาจจะตายระหว่างทางก็ได้พี่
เฮ้ยทำไมหินเรา cooldown ไวมากเลยวะ
รถ
ไอ้ปอมปรับ
พี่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 บูพี่พี่
Unlimited
ไอ้บูปรับ unlimited หินเหรอ
กูเจอลงรถกูเจอลงรถ เฮ้ยกูเจอล้อครบแล้วครบแล้วกลับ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 
โอเคไปกลับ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 
ทางไหนวะว่าแต่
กูอยู่กูอยู่ตรงรถกูอยู่ตรงรถเนี่ย
เจไอเจมีประโยชน์อะไรบ้างวะเนี่ยฮะ
กูมีกุญแจรถ
ไอ้กูใส่ไปแล้วกูใส่ไปแล้วกุญแจรถอะ
อ๋อนี่ไงอยู่ตรงรถ
ไม่กูใส่
อะไรอีกไหมแบตเตอรี่มียัง
มีแล้วมีหมดแล้ว
ครบครบแล้วครบแล้วกูกูใส่กูใส่กูใส่หมดแล้วกูได้มา
ขาดขาดล้อขาดล้อ
เติมน้ำมันเติมทุกอย่างแล้ว
สองล้อ
เดี๋ยวแต่รถมีสี่ที่นั่งด้วย
ไอ้มันโกรธมากเลยวิ่งผ่านหน้ากูไปเมื่อกี้หาใครไม่รู้
รถมีสี่ที่นั่งเรามีกี่คน
เรามีหกคน
เราไปหกคน
ตัดขาทั้งสองไหม
ต้องทิ้งทิ้งทิ้งใครไว้สักคนไหม
โอ้เดินผ่านผมไป
เออพี่เจมันจะต้องเกาะเพารถนะ
ได้เลย
เบียดเบียดกันก็น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้งเนี่ย
เออ
เออ
วอร์จูเนอร์
มึง มึงดูยังไงมีสีที่นั่งวะ
นั่งทับขาเหรอ
ใช่ ก็นั่งอย่างนี้แหละมันนั่งได้แล้วจิ๊บนั่งอย่างนี้
โอ
หรือใครบางคนจะแปลงร่างเป็นหนูมั้ยล่ะ
้ เออผมเออ
หนู
อีกล้อนึงอ่ะอีกล้อนึงอีกล้อนึง
เอออยู่กับผมเนี่ยผมอยู่กับปีศาจเลย
ไหนมาสู่อยู่ไหนอะ
เอาดิใส่ดิ ใส่ดิ
อ่าผมอยู่ตรงไอ้แคมป์เขียวๆอ่ะ
<laughs> พวกพี่ไม่ทำเหี้ยอะไรพวกพี่ยืนตรงเราจะหมด
เฮ้ยพวกพี่พวกพี่รอรถแล้วรอล้อ
อ้าว
ไม่นะ
โดน
รอล้อแล้ว
ไม่นะ
โดนแล้วเหรอ
เออยังยังอยู่ยังอยู่แต่ตามหารถเออเจอแล้วเจอรถแล้วเจอรถแล้วไปแล้ว
ปาหินใส่เลย
อ่ะ
อันนี้ไปวิ่งโดนมาเลยเหรอทำไมมันวิ่งเร็ว
เออผมเพิ่งโดนไปเลยพี่โดนแล้ววิ่งหนีโอเคจบแล้ว
โอเค enter the car
โอ้ Enter the car
รอกูด้วยรอกู
ไปแล้วจ้
เอ
ด้วย
า
อ
ไปเลยไปเลย
ไม่ไงกดออกเลยขับออกไปเลย
ไม่ อ่าอ่าระเบิด
แล้วกูอ่ะ
เอาบอย ไอ้กูเป็นหนูจี๊ดจี๊ดจี๊ด
แล้วกูอ่ะ
ไอ้
จี๊ด
เอาแล้วกูเป็นหนูเหรอ
เหลือพี่บอยเหรอ
อ้าวบอยอ่ะ
เอาชนะแล้วกู
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เออ
โอ้ยนึกว่าทิ้งไอ้บอยไว้คนเดียว
ตัวหนึ่งไม่พอต้องเป็นสองเลยเหรอเฮ้ย
โอ้แดกหน่อย
จี๊ดจี๊ด
มาแล้ว
ไปเลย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 
เอาละ
โอเคโอเคไปไปไป
ต้องต้องต้องเดินต้องเดิน
ไปเลยเหรอไปไปเลยใช่ไหม
รีบแยกย้ายเลยพี่
โอ้เป็นมือปืนทุกคน
กูเป็น sapphire lens นี่คืออะไรวะ
ผม
ไฟฉาย
มึงไม่ย่องวะ
ทับ ส่องได้ไกล
ไม่ย่องกันวะมึงไม่ย่องกันวะ
นี่มันเห็นแล้วนะมันเห็นแล้วนะตัวนี้
อย่าปาหินใส่กู
กูปาไปไกลเสียงมันได้ยินชัดเจนเฉย
เออ
ไอ้อ้ำไอ้อ้ำมันจะไม่เนี่ยตัวมันกูเนี่ย
ใช่
เกมผมมี skill ปาหินได้สิบสองก้อนพี่
รู้สึกภูมิใจเลย
เนี่ยกู กูจะกูจะยางรถกับน้ำมันละ
กลับไปเติมเลยบุม
เรา
นี่เรายังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรกันเลยนะอ้ำ
เราต้องทำตัวเป็นประโยชน์นะพี่พี่พี่
ไอ้ไอ้ใครนี่นี่ใครนี่ใครนี่ใคร
พี่ตามผมมาเลยพี่ไปวิ่ง
พี่เอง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 พี่
เก็บเก็บ
เข้าไปเลยพี่
บอยพี่บอย
เก็บกับดักไปเก็บกับดักไป
ได้วิ่งเข้าไปเลยพี่เราไม่ต้องกลัวเฮียนั้นนะ
โอเค
ได้พี่จะปาหินไว้ไกลๆ
ได้มา เราจะเล่นแบบรุ่นครูไงพี่เจม
ไกลมากเลยมั้งปลาใส่กูเนี่ยแม่ง
ไอ้กูได้รอรถละกูได้รอรถละชนะละ
เฮ้ยตอนนี้เรามีแบตอ้ำเรามีแบตแบตเตอรี่ไฟฉายหนึ่ง
แบตอะไรพี่ แบต อ้าว
ไอ้เชี่ยกูเลยกาตกใจหมด
เฮ้ยไอ้อ้ำเอาไงกับที่เราเปิดทีวีล่อให้เพื่อนวะ
อะไรพี่ อ้าวแล้วเราอะ
เออ
เออเปิดดิมันวิ่งเปิดเปิดเปิดแล้วมันวิ่งไปเลยเว้ยเปิดเลยเปิดเลย
ดีมากนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันมาแล้ว
มันจะไม่มา
เฮ้ยมันอยู่หน้าบ้านผมเลย
ยัง
มันอยู่หน้าบ้านพัสดุงั้นเราต้องหาของพี่เจมส์ไปเราขึ้นขึ้นขึ้นข้างบน
หน้าบ้านผมจะอยู่ใกล้รถไง
เฮ้ยก็บ้านเราไม่ใช่เหรอใกล้รถ
ไหน
<laughs>
เออลืมไปบ้านเราด้วย
<laughs> ฮึบ
มาแล้วมันมาแล้วบูมมันมาแล้วบูมมันมาแล้วบูม
ขึ้นมา
กูเจอล้อสองอันเลยทุกคนชนะละ
ผมเจอกุญแจรถ
ชอบล้อนิสัยไม่ดีว่ะ
เออ เอาพี่เกม ไอ้เหี้ย
คือกูเจอล้อสองอันเลยกูกำลังกลับไปใส่ล้อ
เฮ้ยไอ้อ้ำ ไอ้อ้ำ
กูกำลังกลับไปใส่ล้อให้ทุกคน
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปดูแล้วพี่เกม
ไอ้อ้ำกูได้ทริคกูได้ทริค
แต่นะ
นี่อะไร
มาดูเข้ามาดูในห้องน้ำเข้ามาดูในห้องขี้ ดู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 
ที่ห้องขี้เออ
ดูดูดูนะดูนะดูนะเหยียบไอ้เหี้ยนี้นะ
อ้าว
อ้าวเหยียบไม่ได้เหรอ
อ่ะ
อ้าว
ไอ้ทุกคนกูใส่ล้อกูใส่ล้อ
ใส่เลยใส่ดิใส่ดิกูอยู่ข้างมึงเนี่ยพี่
เนี่ยเนี่ยคือเราเหยียบเหยียบไอ้เหี้ยตุ๊กตาแล้วเรากระโดดเข้าเนี่ยที่โถขี้แล้วก็มานั่งในนี้เว้ยมันก็จะไม่เห็นเลยเว้ย
เจ๊ก
ใช่เหรอ
เออ
ไปละ
เดี๋ยวนะ
ขาด
ลองดูไหนขออีกรอบขออีกรอบ
ขาดแบตขาดขาดแบตเตอรี่กับคีย์แบตเตอรี่
เฮ้ยเฮ้ย
ขออีกรอบขออีกรอบ
กับคีย์
ใครเหยียบ
ผมมีผมมีกุญแจมีกุญแจ
ลบ
อ่านนั่ง
เกมมาเสียบ
ลบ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 
ใส่เลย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 
มาเสียบกินเลยขาดขาดแค่แบตขาดแค่แบตด้วย
แบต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 
โอเคขัดแค่แบต
ลู
แบตแบต
ลูปลาปลาหินยั่วมันนี่ปลาหินยั่ว
มามาแล้วพี่
เออยั่วมัน
มาเลย
ดูดูเห็นป่ะเห็นป่ะ โง่แล้วมันโง่แล้วมันโง่
โอ้ผี
ผีมันโง่อ่ะพี่เจมส์
ใช่ป่ะ
ผีมันโง่ที่เราคิดอ่ะ
เอ ไอ ไม่ฉลาด
อ๋อออกไปได้อ่ะ
อ้าวพี่เจมส์
ได้มา
ไม่ฉลาด
ไม่ฉลาด ไม่ฉลาดไง
เอาอ้ำ
เอาเอาพี่เจมส์เอา
เฮ้ย
เอาเอาไอ้เหี้ยอ้ำกูติดบักบ้านกูติดบักบ้านเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย
กูเห็นเหมือนมันแย่งกระสุนด้วยอ่ะ
พี่เจมส์บักเข้ากำแพงไปแล้ว
เอากูทะลุกำแพงไปแล้วอ้ำ
พี่ผมจะดึงยังไง
ไอ้เหี้ยกูกูมองเห็นนะรู้ว่าหลังบ้านแล้วเนี่ยว่าหลังบ้านมีอะไรเฮ้ย
แล้วพี่เดินออกมาได้ปะ
เอากูปาหินออกไปหลังบ้านได้ด้วยเอ้า ชิบหายแล้วไอ้อ้ำช่วยกูด้วยอ้ำ
เฮ้ย ฉลาดนะ
เออ
ช่วยกูด้วยกูกูเดินไม่ได้
ผีมา
มันอยู่ในบ้าน
ได้แล้วอะพ่อใคร
โง่เอ้ย
พี่เจมส์ขอโทษนะ
โอ้เหี้ยเลยอ่ะกูติดบั๊กอยู่ตรงกำแพงไอ้เหี้ย
แบตเตอรี่มียังแบตเตอรี่มียัง
ยังเลยยังไม่เจอเลยพี่
โอเคโอเคพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่กำลังกลับไป
โอเคไปทุกคนไปเจอกันที่รถ
กลับไปที่กูกลับ กลับไปที่รถไป
กูโคตรเก่งเลยวะกูโคตรเก่งเลย
ไม่มีใครได้ยินกูเลย
ใครโดนกินวะ
พี่เจม
<laughs> หัวหัวกูขาดไปแล้วเนี่ย
อ้าวเจมส์สวัสดี
เฮ้ย
ผมรอที่รถนะผมรอที่รถ
สวัสดีบอย
อีดาพ่อมึงเหรอ
เดี๋ยวแปดต้องรอพี่พีอ่าเรียบร้อยขึ้นรถ
เฮ้ยเนี่ยคือรถได้แล้วเนี่ยโอ้โห
ใครยังไม่อยู่ในรถอะพี่
ผมผมกูกู
ไอ้บอยเลยไอ้บอย
โอเคที
ไม่
โอ๊ย
<laughs> มึงไปมึงมึงทิ้งน้องแล้วเหรอ
มันทิ้งเราไปแล้ว
อ่ะหยุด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 ปิดปิด
เหลือใครเนี่ยเหลือเหลือไอ้บอยอ้ำเหรอ
ปิดไปไหนครับเราจะคานออกไปเราจะคานออกไปเราจะคานออกไปครับ
เดี๋ยวแล้วมันจะ
เราคานหนีได้เหรอ
เราคานหนีได้เราคานหนีได้เปิด
เฮ้ยพวกเราไปไปลุมจีนหน้าประตูแล้ว
เออเป็นรถจีจีนะ
เอ้ย
อ๋อไอเกมเครียดนี่แม่งวัดความเป็นเพื่อนจริงๆวะ
ไอ้บอยอยู่ไหนวะไอ้บอยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะอยู่ไหนบอยอยู่ไหน
ไม่รู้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 
เอาใจไม่ผิดอยู่โรงนาอยู่โรงนาอยู่โรงนา
อยู่ตรง
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ย
ต้นไม้อยู่ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้
เรามาลุมมันที่รถดิมาลุมมันที่หน้าประตูรถเราก็จี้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 มันเลย
เออโอเค
ไม่แล้วแล้วมึงคนออกต้องไปออกที่ไหนอะ
ออกประตูประตูรถไปเกี้ย
ออกประตูที่รถชนนะพี่
อ๋อเหรอก็คือตรงรูปรถนี่ใช่ป่ะ
โอ้มันวิ่งมาเหมือนเคลี้ยงเลย
โอ้
แล้วก็
โอ้โห
นี่ใครอ่ะ
แล้วก็แล้วก็บอยกูมีกูมีกูมี
หนูดมถังน้ำมัน
skill หนึ่งเว้ยก็คือ
อันนี้บูมเหรอ
Far of Death ด้วยบอยถ้าเกิดกูโดนผีกินปุ๊บกูสามารถวิ่งได้ไกลกว่ามึงเว้ยเพราะฉะนั้น
เฮ้ยหวัดดี
bye
เอ้า
หนูถังน้ำมัน
อยู่หาพ่อหลายตัวเลยเนี่ย ไหนสัตว์ประหลาดไม่เห็นมาเลย
เออตอนหลังไม่เห็นมีเลย
สี่ตัว
เฮ้ย
เหลือเหลือใคร
เอ้ามีสี่ตัวแล้วหวัดดีหวัดดีทุกคนหวัดด
โอ้ย
ไป
ในที่สุ
ี
เราไปดิ
ดในที่สุดเราก็ยึดน้ำมันของมนุษย์มาได้แล้ว
จี๊ด จี๊ดจี๊ด อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อ้าวมึงปาไปทางนู้นเหรอ
เฮ้ยเราไปลุมจี๊ดใส่มันแม่
ไม่ไม่ไม่ มันสะกิดหลังกูกระแทกหลังกู
เฮ้ยไปตามหามัน
นี่ไงเราสามารถบอก location บ้านได้
โอ้
เราจะมาที่ไฟฉายนี่ก่อน
ใครปาหิน
เฮ้ยกูได้ กูได้ยินเสียงคนปาหินแถวนี้
กูกูกูปามไป
ปาไปไหน
ปาไปนู่น
ตามตาม
อยู่ตรงไหนกันวะ
ทุกคนกันดึงยืนกระโดดโคตรเหี้ยเลย
พวกคนมนุษย์อยู่ตรงไหนกันวะเอ๊
จีจีจี
ว่าแต่ว่าทางออกอยู่ไหนวะ
ะ
ตามกูมาตามกูมาตามกูมา
เฮ้ยกูเจอผีแล้ว
อยากเจอพี่บอยแล้ว
แต่อยากเจอคนมากกว่าผี
เออตรงนี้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 
ไหนวะอยู่ไหนวะ
จีดจีดจีด
อยู่ไหนกันวะอยู่ไหนวะ
ตรงไหนวะตรงไหน
อยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอยู่ข้างสิ่งก่อสร้างปะ
กัดแม่งเลยกัดคอ
เฮ้ยกูเจอแล้ว ใครย่องอยู่เนี่ยใช่อ้ำเหรอ
เอ้
อ๋อ
อยู่ใกล้อยู่ใกล้อะไรอยู่ใกล้อะไร
ยกระโดดใส่หน้าเลย
ไอ้ยาไป
เนี่ย
ไอ้ปีศาจไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โหผีโคตรโง่เลย
เอาแล้วมันขับรถออกไปทางไหนประตูมันยังปิดอยู่เลย
เอาพี่
เอา ไอ้อ้ำมึงบั๊กเหรอมึงมองเห็นประตูปิดเหรอ
เอาทางออกอยู่ไหนอะ
ฮ่า
ว่าไงบอย
ชิบหายแล้วไอ้นี่บอยอยู่ใกล้ๆอ้ำอ่ะ
เอาออกไม่ได้เหรอพี่ตรงนั้นเลย
เออประตูมันปิดอยู่อะ
บอยอยู่นี่
อ้ำปกติมันออกได้นะเว้ย
อ่ารอรอรอ
ฮัลโหล
บอยอยู่นี่
รอ
ประตูปิดใช่ปะประตูปิดใช่ปะกูไปเลย
อะไรฮะ เออ เออ เอาเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยทำไมบอยมันออกได้อ่ะ
ทำไมอะ
เฮ้ยทำไมอ้าวมองไม่ได้อ่ะ
เอาเฮ้ย
ฮ่า
ทำไม
อ้าวปลาหินปลาหินลงพื้นรัวๆเผื่อออกได้
เออพี่ลอง
เฮ้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูปาหินให้มันวิ่งมากระแทกประตูให้มันแตกไง
ทำไง
โอ้
โอ้ความคิดเหรอ
โอ้ยเหี้ยความคิดแบบไอน์สไตน์ มึงมาดิมึงมามา
เมื่อกี้เนี่ยมันจะวิ่งมากระแทก
เปิดไฟเปิดไฟ
เฮ้ยพูดในเกมด้วย
จริงเหรอวะ
แล้วปลาหินเปิดไฟแล้วปลาหิน
พี่พูดในเกมด้วย
โคตรเหี้ยเลยอะไรเนี่ยออกได้คนเดียว
ต้องไปหาวิทยุมาฆ่าตัวตายป่ะพี่
มันตูด
มันวางอะไรไม่ได้เลย
เออนั่นวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไป
อ่ะ
เออวิ่งไปวิ่งไป
เรื่อยๆ
เออ
วิ่งไป
วิ่งอย่างเดียวสปินอย่างเดียวเลย
พวกกูคุ้มครองมึงไง
ไม่เหลืออะไรแล้วพี่อ้ำ
ได้
เออกูชี้ดูเหลือแล้ว
กูจะรอมึงโดนโฉบอยู่นะ
<laughs> วิ่งอย่างเดียวตรงอย่างเดียว
มาแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิ่งดิวิ่งดิ
ไปวิ่ง
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
เอาทีนี้เอาทีนี้เอาทีนี้กลัว
เอามองแรกเลยไหม
กลัวเฉย
กระโดดหาพ่อมึง
ไอ้อย่ากลัวดิอย่ากลัวอย่ากลัว
เออบิว
แล้วนี่
เออ
นี่อะไร
ไอ้
ปีศาจ
เหี้ยอะไร
อ่ะนี่อะไร
กินที่สุดกินที่สุดกินที่สุด
เนี่ยนี่เหี้ยอะไรวะ
โอ้
คือสูตรพ่อ
เก็บแล้ว ไอ้กินที่สุดเก็บเก็บเก็บ
กิริสูตรกิริสูตรใส่ได้ใส่ได้
เก็บออกเก็บออก
ลองเก็บดูดิ
เก็บดิ
เดี๋ยววางแล้วก็อยู่ที่สูตรปุ๊บ
โอ้
เฮ้ย
โอ
โอ
ไอ้มัน
้
้ ทำวิจัยกันอยู่
ไม่เหลือว่าผีหลุดไปจากเกมแล้วพี่
เหี้ยพวกมึงแม่ง
<laughs>
เยี่ยมดูนี่หนูอยู่ด้วยกันหมดเลยเหรอ
อีสกังฟู
ตอนนี้ตอนนี้ต้อง cover มาที่คอนเทนเนอร์กันโอเคป่ะ
cover มาแล้วเนี่ยมาถึงแล้ว
เนี่ย
รอรอรอ
ในบ้านในฟาร์มรู้สึกว่าจะชอบมีอะพี่
ตามเลยต้องกับเก้าที่จีด
จีจีโพ
สามเหลี่ยมเท่ากับเก้า
สามเหลี่ยมไม่ใช่สี่เหลี่ยม
เออ
ปึ๊บ
เก้า
นี่เป็นศูนย์ก่อนนะ
อ๋อถ้ากดสัญไอเนี่ยกดรหัสผิดมันจะแบบเสียงตื้อตื้อตื้อเลยนะพี่
เอาเรากดดิ
กดกดตรงไหนวะ
กดปุ่มแดง
ปุ่มแดง
ปุ่มแดง
เฮ้ย
โคตรดังเลย
วิ่งแล้วปิดไฟปิดไฟ
ไปแล้วไปแล้ว
มันไม่มาสักทีว่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้โง่เอ้ย
เอฟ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 
ยังไม่วิ่งกลับมาแดกรอบพอง เฮ้ย
ดมหัวไอ้เดินไปดมหัว
อ้ำไอ้ที่มันแดกถึงสองรอบเลยเหรอ
ใช่พี่ผมมีชุดพรางไงพี่
โอ้
เอฟเอฟ
มึงหลบไว้มึงหลบไว้เอ้ยเราเราเราไปหาเราไปหาโค้ดโอเคป่ะ
เอาไปหาโค้ดไปหาโค้ด
x เท่ากับเก้าเออ
อยู่ตู้นะ
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเก้า
สี่เหลี่ยมเก้าสี่เหลี่ยมเก้า
สรุปผิดอันไหนผิด
เจ็ดแปดเก้า
กลับไป
สี่เหลี่ยมผิดสี่เหลี่ยมผิดสี่เหลี่ยมผิด
เฮ้ยออดเปิดแล้ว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 
โอ้อาวุธอาวุธ
โอ้มีเลือดมันมีเลือดด้วยเหรอมันมีเลือด
เลย
อุ้ย
ยิงครับรอยิงเลยรอยิงเลย
เอาเลยโอ้โหปืนโคตรเยอะเลย
อ่ะรอรออยู่นี่เนี่ยรออยู่นี่
แคมป์ไปแคมป์แคมป์
โอ้โหมึงเป็นปืนเต็มเลย
โอ้โห
โอ้มีคนทุกคนเลยนี่หว่าปืน
เฮ้ยอ้ำอ้ำมัน อ้ำเปลี่ยนชุดพราง
ไอ้เหี้ยเอาเอาที่วางกับดักวางไว้ข้างหน้าเลย
เออเอากับดักวางไว้ที่หน้าตู้หน้าตู้ แล้วก็พร้อมยิงเลยนะ วาง
เสียงเท้าสัตว์ประหลาดน่าจะมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มันมันวิ่งเร็วนะระวังระวังไม่ทันนะมันวิ่งเร็วมาก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มา ไอ้เหี้ยหาตั้งนาน หาตั้งนานจนแม่เลือดโคตรโง่เลย
ยิงมืดเลย
ไม่ไม่
ไม่มืด
ยิงโดนยิงโดนนัดเดียวมันไม่ตายเว้ย
ไม่มันมันลากไอ้เหี้ยอ้ำไปแดกเลยเว้ย
มันลาก
ไอ้เหี้ยเราเราไม่โคตรไกลเลย
เออมันลากแบบใหม่เลยเว้ย
เมื่อกี้กูจะมือมึง